ขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการเด็ดกลีบปากออกนะครับ แล้วก็พยายามเขี่ยเอาละอองเรณูจากต้นพ่อออกมานะครับ ขั้นที่2นะครับจะเป็นการเตรียมต้นแม่นะครับด้วยการเด็ดกลีบปากออกครับ และขั้นต่อมานะครับจะเป็นการนำเอาละอองเรณูจากต้นพ่อนะครับมาผสมบริเวณเกสรเพศเมียของต้นแม่ครับ และเมื่อผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เขี่ยละอองเรณูจากต้นแม่ออกนะครับ โดยในระหว่างที่เขี่ยเนี่ยพยายามระวังอย่าให้ละอองเรณูต้นแม่เนี่ยไปโดนเกสรเพศเมียของต้นแม่ด้วยนะครับ และต่อมาคือการเขียนเลเบลเพื่อให้เราสังเกตการเปลี่ยนแปลงได้ถูกดอกนั่นเองครับ และขั้นสุดท้ายคือการสังเกตการเปลี่ยนแปลงดอกที่เราผสมพันธุ์ครับผม จะเห็นว่าในวันที่2เนี่ยดอกเริ่มมีการเปลี่ยนสีแล้วนะครับ วันที่ 5 รังไข่จะเริ่มขยายและดอกจะกลายเป็นสีน้ำตาลครับ ส่วนวันที่ 6 ดอกจะเริ่มเหี่ยวและรังไข่ก็ขยายใหญ่มากขึ้นครับ และวันสุดท้ายนะครับ ดอกจะซีดและเหี่ยวมากครับ และรังไข่เนี่ยจะสังเกตว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ นั่นหมายความว่าดอกที่เราเลือกผสมพันธุ์เนี่ยผสมพันธุ์ติดแล้วนั่นเองครับ